สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แอลเอชคัพสังนามนะครับนี่ก็ผลบอลเมื่อคืนนะครับก็ที่ช็อตก็จะมีแมนเชสเตี้นะครับแพ้ทอวลา01นะครับไม่มีโรดี้นะครับสำหรับแมนเชสเตียรก็แพ้อีกแล้วนะครับแมนเชตี้ร์นอรียฟู2องนะครับเอ่อเริ่มที่คู่แรกกัไบตันนะครับสอนเบนฟอร์ดนะครับยังมีเอเวอร์มเจ็บนะครับกิจสัาเลสศูนบอลมัดนะครับ เฟอร์แลมห้าศูนย์นอตติงแฮมฟอร์เรสต์ครับเชฟฟิลด์ศูนย์สองเรียบผูแทวิลล่าหนึ่งศู 21, Chelsea, นย์เมนซิตี้นะครับแมนยูก็สองหนึ่งเชลซีครับในบ้านนะครับดูที่ไบตันนะครับคะแนนแฟนตาซีคะแนนแฟนตาซีไบตันก็เป็นโม,มโม่ยิงนะครับแต่ว่าต้องหามออกนะครับนาะทีที่เจ็ดอ่านาทีที่สี่สิบนะครับเป็นโมโม่ส่วนไบตันก็ แอสซิดหนึ่งยิงหนึ่งนะครับ, 1, 1, รบแล้วก็ฮินเชวูดนะครับแม็กควานะครับดาวลุ่งก็ยิงอีกรุ่นหนึ่ง 1, นะครับแซงไบตันเบนฟอร์ดนะครับสองหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ไบตันไบตันมาคริสสันพาเลสสูนสองบอลมัดนะครับผมก็แอบลุ้นโซลันกี้เหมืนยิงเปล่าโซลันกี้ไม่ยิงนะครับก็เป็น เซนซีนี่เซนเซนิซี่นะครับยิงลูกหนึ่งนะครับกับแครกับคิฟฟอร์บมัวนะครับสองลูกนะครับคิสันพาเลตก็แพ้ไปนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับในบ้านด้วยนะฟูลแลมนะครับกดนอร์ทแฮมโฟลเลตห้าศูนย์เลยอีวบี้สองลูกนะครับเจวนเนสสองลูกนะครับแล้วก็ขายนี่ลูกหนึ่งนะครับเหมือนเจวนเนสกลับมาแล้วเหรอ ชิปินเนสนี่ยิงได้2ลูกเลยนะครับเจอนอจิแคมฟอเรสตนะครับผมเชฟฟิลด์ศูนย์สองลิวพูนะครับก็เอาอสับบสลายกับเทนนะครับเทนแอซิตแล้วก็ฟันได้มงลูกหนึ่งนะครับมงปะฟันได้ยิงลูกหนึ่งนะครับต่อมาก็ยังมี นูเนสก็แอซิสนะครับเมื่อคืนลาวินนูเนสเตอร์วิลล่านะครับชนะแมนซิตี้์หนึ่งศูนย์นะครับก็ในบ้านวิลล่านะครับไม่ธรรมดาวอชินเหลืองนะครับเทเลมอนแอซิสนะครับให้ไบเล่ซิตี้ก็อันดับก็ตกนะครับตอนนี้ก็มาคู่สุดท้ายนะครับแมนยูเชลซีนะครับสองหนึ่งแมนยู ได้จากแม c ทอม2ลูกเลยนะครับก็บูโน่ยิงคิทษไม่เข้านะครับซานเชสคะแนนดีนะครับมีคะแนนเซฟ11คะแนนรู้สึกนะครับผมก็มีล่าสุดก็มีเอมโบโมนะครับเอมโบโมที่เจ็บออกไปนะครับเอาใครแทนดีก็จะมีผมมี2ตัวแล้วกันเป็นวังฮีชานนะครับกับกอร์ดอนนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับไม่มีกอร์ดอนก็วังฮีชานนะครับ นี่นะครับเนี่ยคุณมาฮิชานเต็มเลยแล้วก็กอดอนใครมีอยู่แล้วก็ไม่ก็ได้ไม่ไม่ต้องไม่ใครมีกอรดอนก็มาวางฮิชานนะครับหรือว่ามีตัวอื่นก็ลองดูครับพาเมอร์นะครับอันนี้ก็ไปไหนบ้างไปกันโชวไปพัสการกอสนะครับแม็กทมิเน่นะครับแม็กทอมินเนนี้ยิงหลายลูกแล้วนะเดี๋ยวนี้เชนักเก้ให้ไปเล่นกองหน้าหรือเปล่าเกเห็นเล่นจากทีมชาติสวิตหรือเปล่านะครับก็วันน,นี้มี วันนี้เนาะมีอะไรทีมผมก็ตอนนี้ดูคะแนนมี29กคะแนนนะครับแชมเีคัทไม่ได้ลงเมื่อคืนมูมเจ็บปาเมอร์สากา้าซาร่านะครับพาแลนสองเจอเอเวอเรสต์สองทำอะไรไม่ได้นะครับแมนซิตี้ก็ยังลุน้นเอ่อนิคอเซ่นนะครับสองตัวลาเซรัสไม่แน่ใจว่าจะได้ลงไหมนะครับลาเซรัสอาริโอลาก็รอดูนะครับเจอสเปอร์ ซอนนะครับเวดแฮมในบ้านด้วยนะครับแล้วสเปอร์สายบุกอยู่แล้วไม่กลวยแล้วนะครับยิงเกมเกมบุกตลอดก็สนุกดีนะครับสเปอร์เนี่ยสำหรับโค้ดแกก็โอเคนะครับโอเคถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันในะคอมเมนต์นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ